แม่สิตางสิ
ฉันก็เป็นกำลังใจให้ด้วย
เหมือนมากเธอรู้ป่ะ
ก็ฉันเป็นฉันไงจะไม่เหมือนใครแล้วก็
แต่มันเหมือนมาก
อู้เหนือมาได้
ก็นี่ก็เหนือเหมือนกัน
เหนือบุรีรัมย์นิดนึง
เหนือธรรมชาติเหนือธรรมชาติ
เอาแม่อยู่หมู่บ้านเดียวกับพี่ตา
คุณแม่อยู่
อ๋อคุณแม่อย่าบอกนะบ้านที่ร้างๆ5-6 หลังแม่อยู่
กูไม่ใช่หมาแม่ลูกอ่อน ที่ไปอยู่บ้านร้าง
สวัสดีค่ะอยู่กับปกเช่นเคยนะฮะกับรายการรับก่อนซึ่งต้องบอกเลยนะฮะวันนี้เราอยู่ที่สถานี เหรอ อยู่ที่สตูของ Workpoint นะคะนี้เราจะพามาบุกรายการโด่งดังแห่งยุคซึ่งอยู่มาแล้วเกือบศตวรรษนั่นก็คือ I Can See Your Voice นะคะ รู้เลยว่าเสียงเพี้ยน
ไม่มันอันนี้มีสะพานสูงด้วยสะพานสูงเขตสะพานสูงของกรุงเทพมหานคร
อ๋อ
รายการออนไลน์ค่ะ
แล้วมึงถ่ายอย่างนี้เลยเหรอ มึงถ่ายตรงนี้เลยเหรออ๋อจะได้รู้กูจะได้รู้งงอะไรวะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไปกันหมดเลย
เอาไปไหนอะ
พี่แพท เป็นไงบ้างคะ
นี่คุณแม่มานี่ก่อน
โควิดเป็นไงบ้าง
ก็แต่ว่าโควิดก็อาจจะเบาเรื่องอื่น
เรื่องอะไรเรื่องอะไรเรื่องเต้นเรื่องเที่ยว
เรื่องผู้ชายอะไรเล่า
เหรอ
หมายถึงว่างานอีเวนต์อะไรแต่เรายังโชคดีที่เราเป็นสายพิธีกรใช่ไหม
ก็ยังมีทุกวัน
ถูกต้องเพราะว่ารายการมันต้องออนทุกวันเราก็ยังได้อยู่แต่งานอื่นมันก็เบาลง
ให้แม่สีตังให้กำลังใจพี่แพท
แม่สีตังสิ
ฉันก็เป็นกำลังใจให้ด้วย
เหมือนมากเธอรู้ป่ะ
ก็ฉันเป็นฉันไงจะไม่เหมือนใครแล้วก็
แต่มันเหมือนมาก
โควิดจะทำอะไรฉันไม่ได้นะเพราะว่ากูไม่มีงานตั้งแต่โควิดแล้ว คือกูหายไปเลยพอมีไอ้เนี่ยเจแปนมันชอบก๊อปปี้ฉัน
อ๋อเจแปนก็ไปแทนคุณแม่
ไปทุกงานเลยทีนี้กูก็ว่างอยู่บ้าน
ตกลงคุณแม่ว่างเหรอ
ว่างสิว่างตลอดเลย
มันเหมือนมากเลยอ่ะ
ลองเป็นสีตังไหม
ไม่ได้แค่เป็นตัวเองยังไม่ได้เลยทุกวันนี้ให้เป็นคนอื่นได้ยังไง
อันนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวขอบคุณพี่พัน
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับผม
เรามาเจออีกคนนึงนะคะ
ได้ใช่ไหม
มาตอนเย็นใช่ไหม
ใช่ค่ะเทปเย็นค่ะ
เทปเย็นกระแตอาสยาม
สวีดัสเจ้า
อันนี้คือชุดแบบชุดอยู่บ้าน
ชุดอยู่บ้าน
ชุดอยู่บ้านก็จะมีแบบนิดนึง
ไม่ใส่มาเลย
นี่คือทำผมอยู่บ้าน
ใช่ตื่นนอนก็เป็นแบบนี้แล้วนะ
แล้วก็พูดเหนือด้วย ซึ่งพูดกับเราอู้เหนือมาได้
ก็นี่ก็เหนือเหมือนกัน
เหนือบุรีรัมย์นิดนึง
เหนือธรรมชาติเหนือธรรมชาติ
ทางบ้านเขาออกอัลบั้มกันหมดแล้วนะออกเพลงกันหมดแล้วนะพี่สาวคนโตคือกระแตแล้วก็น้องกระต่ายก็มีเพลง น้องชายก็มีเพลงล่าสุดคุณแม่เพลงอะไรนะคะ
เรียกป้าเรียกหมาดีกว่า
เรียกป้าเรียกหมาดีกว่าร้องเพลงแม่ได้ไหมร้องเพลง ดูหน้าแม่ด้วยจ้า
เร็ว
เรียกป้าเรียกหมาดีกว่านะไม่ต้องแอบมาให้รกตารกใจ
เอ้ย
มีทำหน้าด้วย
ตอนนี้เสียงประมาณ20แต่หน้ามัน 80 เดี๋ยวดูแม่เต้นขอสัก28หน่อยได้ไหมคะ
28เอาจริงอะเหรอ
เออแม่จับสิแม่
ขอดูแม่
เรียกป้าเรียก
มาดีกว่านะไม่ต้องแอดมาให้รักตารักใจ เรียกป้าเรียกมาก็ได้ตึงว่างามเหมือนไผ่แต่โอนไว้นะเจ้า อ่ะบล็อกแม่ง
อ๋อมีอัพบล็อกแม่งเขาบอกว่าเรียกอะไรนะ
ใครเรียก
ถึงจะเป็นป้าก็โอนไวใช่ไหมแม่ลองโอนมาสัก 3,000 หน่อยได้ไหม
ได้ค่ะเบอร์มาที่ลูก
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวไปเปลี่ยน
เดี๋ยวไปติดตามนางได้ที่ I can see your voice
I can see your voice
เมื่อกี้ I can see กำลังจะเริ่มเทปเดี๋ยวเราโอ้ยโทษครับ ตกใจแรงไปหน่อยเราแวะมารายการฮิตฮิตฮอตมีทุกวันกล้องส่องหา อันนี้กล้องส่องหาพิธีกรพี่ตุ๊กกี้กับพี่แป๊ะ
อันนี้คืออะไรคะ
รับก่อนค่ะ
ยังไม่หยุดรับอีกเหรอ
ยัง
ลูกค้าเต็มยัง
มีเกือบ30 EP ซึ่งยังไม่มีลูกค้าโทรมาสัก EP
ปลาร้าปลาร้า
ปลาร้าราชาไงคะ
3,000 โอนมาจำก่อนได้ไหมครับ
หรือจะเอาไล่องุ่นคุณหวาน
โอ้ยหลายอย่างหลายสิ่งเลย
เป็นไงบ้างแม่รายการนี้เป็นไงบ้าง
คือจะบอกว่าเกินความคาดหมาย
แค่ออกอากาศไปตอนเดียวเนี่ยส่งคลิปมาเนี่ยโอ้โหเป็นหมื่นคลิปเลย
ใช่
อ๋อมี feedback ส่ง
feedback คือความส่งคลิปของเราทุกคนค่ะไม่ได้ส่งมาให้เราเปิดเฉยๆนะถ้าโดนใจได้ 5,000
จริงเหรอ
ในเวลาที่หาขอตังคนเนี่ยไปส่งคลิปไป
หนูมีรอยคลิปหนูได้ถ้าเขาสนใจรอยคลิปหนูได้
คลิปผู้ชายถอดกางเกงไม่นับ ไม่นับพี่ไม่นับต้องหวัดเสียวฮาด้วยได้ความรู้ความปลอดภัยด้วย
ผู้ชายถอดเกงไม่เสียวไงแม่
ไม่คนละเสียว ทุกวันเสาร์เที่ยงครึ่งช่อง Workpoint กดหมายเลข 23 กับรายการ
กล้องส่องฮา
คลิกคลิกมีท่าของเขา
มีคลิก
มีคลิกคลิกด้วย
นี่บิดมอไซค์ป่ะ
นี่เป็นกล้องสิคะมืออุ้มๆนะเข้าไปอย่างนี้
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะไปไหนต่อคะเนี่ย
ไป I can see
อ๋อวันนี้มี I Can See ด้วยคะ
วันนี้มี I can see
ฝากถึง I Can See ได้ไหม
ว่า
เขาไม่ค่อยชวนพี่ไปพี่เป็นอะไรป่ะ
โทษนะคะ
อะไรคะ
เช้าถึงเย็นเนี่ยกี่รายการ
อย่าหามาโม้เลย สี่รายการ
สี่รายการแล้ว
ตอนเช้านะคะ8:30 ถึง 9:15 นะคะกับห้องข่าวบันเทิงนะคะแล้วก็อัดรายการปกตินั่นคืออาจจะมีตลก6ฉาก6ฉากครับจานกล้องส่องฮาของมันต้องมี daily แล้วก็ทุกวันนะคะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3 โมงตรงถึงบ่าย 3 โมงครึ่งฟาดข่าวบันเทิง
โอเค
ฝากด้วยนะคะเป็นคนนอนดึกตื่นเช้าไม่ได้ร้อนเงินแต่เราไม่ชอบอยู่บ้านเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นคุณสามีและคุณสุนัขคุณน้องวัวไม่คุยด้วย ก็เลยต้องมาทำงาน
คุยคนเดียวส่วนมาก
ใช่อีจอบปาก
เดี๋ยวเรามารับแม่ผัดไทยที่รถกันนะคะ
ยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลย
ต้องเปลี่ยนชุดก่อนเหรอ
ไม่สวยเลย
ไม่เป็นไรเราต้องถ่ายแบบดิบ
ดิบคือไงกูไม่ได้ต้ม อ่ะแจกทองค่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ทองม้วน
อันนี้ไม่มีแบงค์สัก2-3แบงค์เหรอครับแม่
เอากงเต็กหรือกาโม่
วันนี้มา I Can See อันนี้คือตัวท็อป I Can See นะ ใช่
อันนี้เป็น I Can See เป็น I Can See เทปแรกของปีใหม่
เทปแรกแล้วก็เทปเดียวของปีนี้
ทรพี สึกแล้วแต่ว่าต้องกักตัวทำไมอุณหภูมิต่ำจังเลย35นี่จะตายแล้วนะ ตัวเย็นไหมจับที่เย็นไหม
เอาดีๆ เขาบอกว่าคนเขาเรียกว่าคนที่ตั้งใจมาทำอะไรจะไม่รู้ตัวเอาดีๆรู้ตัวไหม อ่ะเดี๋ยวไปส่งแม่แต่งตัว
ขอบคุณนะคะที่มารับ
ขอบคุณค่ะ
แหมกลัวขโมยของอะเซ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณ
นี่เขายังไม่เปลี่ยนชุดกันเลยเหรอครับ
เปลี่ยนแล้วฮะนี่ชุดไม่ดีที่สุดแล้วครับ
ตึงสปะตึงสปะสปะจะได้จะจะจะมันอึดอัดได้แค่นี้ใช่ป่าวะ
กระแตอาร์สยามนะฮะมา I Can See ครั้งแรกแล้วก็ตอนนี้นางกำลังจะซ้อมเต้น ไปดูกัน
5 6 7 ไปตึ๊ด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 
เดี๋ยวเราปล่อยให้กระแตซ้อมเต้นกันนะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปบุกหาปริศนา ขนลุก
ตึ้งตึ้งตึ้ง
อีฟ้าด้วยอีฟ้า แม่จัดการ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะไม่รู้จำได้หรือเปล่า จำไม่ได้ เป็นไงบ้างวันนี้มา I Can See ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากไหมครับ ไหนไม่ขอใจ อุ้ยใจเต้นแรงมาก
จริงเหรอ
ใช่หนูไม่ว่าเดี๋ยวพี่บอกเอง อันนี้อะไรคะเตรียมกระเช้า
ไหนคะ
กระเช้าใช่ไหม
กระเช้าค่ะ
เตรียมให้พี่จี
ของพี่ตาเอาไปให้ที่บ้านแล้วเพราะอยู่หมู่บ้าน
เดียวกัน
แม่เดียวกัน
เอ้าแม่อยู่หมู่บ้านเดียวกับพี่ตา
คุณแม่อยู่
อ๋อคุณแม่อย่าบอกนะบ้านที่ร้างๆ5-6 หลังแม่อยู่
กูไม่ใช่หมาแม่ลูกอ่อน จะไปอยู่บ้านร้าง
เดี๋ยวไปส่งแม่นี่เดี๋ยวฝาก
ส่งที่ไหนฉุกเฉินเหรอ
ส่งบนเวที
ไปค่ะ ไป
ซึ่ง
ไม่มีแตรวงเหรอคะ แต่แดแดแด
รายการนี้วันนี้จะมีแค่ครูอ้วนกับแม่เท่านั้นนะเป็นรายการค่อนข้างที่จะสูงวัยนิดนึง
ใช่ต้องการแค่สองคนเอาอยู่
เอาอยู่
เอาอยู่วัด
ถามนิดนึง
ค่ะ
ชีวิตช่วงโควิดเป็นไงบ้างคะ
ชีวิตช่วงโควิดก็ต้องระวังตัวเองโดยเฉพาะเราน่ะมีปัญหาเรื่องไตใช่ไหม
เอาจริงเหรอ
ใช่สิคะโรงพยาบาลเขาก็จะสั่งเลยว่า อย่าไปเป็นอะไรในพวกหมวดหมู่พวกโรคมีโรคประจำตัวเนี่ยห้ามเลยค่ะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะใหญ่โต
ทุกวันนี้แม่ก็อาบน้ำแม่ไม่ได้อาบน้ำธรรมดาไม่ได้อาบน้ำฝนนะ อาบแอลกอฮอล์เพราะกลัว
อันนั้นมันวาระสุดท้ายปะ
เดี๋ยวเราปล่อยให้แม่ทำงานขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
เฮ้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  มีผักสนุกวันนี้มีผักสนุกวันนี้
I can see your voice. นายช่วงปีใหม่ที่นายไปไหนมา
ก็กลับไปบ้าน เป็นคนนครสวรรค์
เอาไปคนสิงห์บุรีดูไงเป็นคนชุมพร
ประจำที่เลยนะครับ
เราส่งทุกคนเข้าสตูแล้วนะคะตอนนี้ก็
สองทุ่มสิบนาที
เขากำลังจะถ่ายรายการแล้วก็
5 ทุ่มครึ่ง
5 ทุ่มครึ่ง
รอติดตามชมในรายการ I Can See Your Voice แล้วกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะรับก่อนต้องลาไปก่อนเทปหน้าจะเป็นใครรับใครต้องติดตามชมเทปนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ